จิตเป็นบุญเมื่อไรศรัทธาจะมั่นคงมาก จิตใจจะหนักแน่นเยือกเย็นเป็นอัตโนมัติ ทำอะไรก็ตามแต่ มุ่งมั่นอะไรก็ตามแต่ อยากได้อะไรก็ตามแต่ ท่านกล่าวไว้ว่าจะประสบความสำเร็จได้โดยไม่ยาก อย่างเช่นต้องการทรัพย์ ต้องการยศ ต้องการชื่อเสียงความสุข ก็จะได้โดยไม่ยาก ปรารถนาอะไรก็อาจจะได้โดยไม่ยาก อยู่ที่เราจะทำความเพียร ขอให้เป็นบุญบริบูรณ์ จิตของเราเป็นบุญ จิตเป็นบุญแล้วจะศรัทธาจะมั่นคงมาก จิตใจจะฝักใฝ่น้อมมาทางการ น้อมมาทางการทำบุญถวายทาน จิตใจจะจดจ่ออยู่กับบุญ การเวียนว่ายตายเกิดจะไม่เสียชาติเกิด เพราะเรามีหลัก นอกนั้นมันจะมีแต่เรื่องลอย <coughs> มีแต่เรื่องลอย หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่เป็นเรื่องเลื่อนลอยๆ ทำให้จิตใจของเราหนักแน่นยับเยือกเย็นไม่ได้ หรือพวกเศรษฐีมหาเศรษฐี มีแต่ความวุ่นวาย พวกยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่ๆ พวกมีอำนาจ มีแต่ความวุ่นวาย มีแต่ปัญหา แก้ไม่ได้ เพราะจิตใจไม่เป็นบุญ ผลบุญทั้งหมดที่ดวงมณีได้ถวายมาได้ทำมา จงส่งผลดลบันดาลให้ความปรารถนาของดวงมณีจงสำเร็จโดยสมบูรณ์ ปรารถนาอย่างไรก็ขอให้ได้อย่างนั้น ขอให้เป็นคนโชคดีและก็อยู่กับความโชคดีตลอดไป
สาธุ